ผักลงไปเลย มีผักอย่างก็ใส่ลงไป ตึ๊บแล้วทีนี้ก็ ขอเตอะ ว่าจะล้ำบ่ล้ำแค่กบมันเอ้ยฝนพรมพรมพำพำอยู่นี่
สวัสดีเจ้าครัวแม่จูนพาแซ่บนอวันนี้อุกำเหนือนะเจ้าเนาะวันนี้เขาจะแกงแคกบ นี่เจ้า แกงแคกบนะเจ้าอันนี้กะเครื่องมันก็มี ขมิ้นจะไคร้แล้วก็หอมเตียมเนาะ แล้วก็ ใส่หอมอันนี้ตัวเนาะหอมแดงเนาะ นี่เขาก็โขลกเขาก็ใส่เกลือสักน้อยเด้อเจ้าเด้อ เพราะว่าถ้าบ่ใส่เกลือมันจะกระเด็นเนาะ กระเด็นกระดอน เขาก็ใส่พริกแห้งเจ้า ตามใจชอบนะเจ้ากี่เม็ดก็ได้ของมันคาวก็ใส่เผ็ดไปหน่อยหนึ่ง นี่เขาก็จะโขลก โขลกรวมกันเนาะ บ่มีครกหินเจ้า ครกนี่มันจะใช้เวลาน้อยปวดแขนน้อยหนึ่ง โขลกได้ประมาณนี้เนาะ ใส่กะปิ เครื่องมัน ใส่กะปิประมาณปลายจ้อน อ๋อใส่ปลาห้าด้วยนะเจ้าใส่น้ำมันกระป๋อ นี่ล้ำอยู่ดีปลาห้า โขลก เครื่องแกงก็แล้วแล้วเนาะ เดี๋ยวเขาจะ เนี่ยผักเขาก็จะมีผักกาดจ้อนแล้วก็มีผักอันนี้เนาะ เป็นห้อง หยอดมะละ ขมๆน้อยนะมะละขี้นกนะเจ้า แกงแค่เขาก็ต้องมีใบผักแค่เนาะ ผักจีลาวแล้วก็ ใบผักกุมก่อ หรือผัก ใบแมงลักนี่ก็โก๊ก แล้วก็มีไอ้ นี่เจ้า มีบวบมีมะแขว้งมีมะเขือ ถั่วบ่มีเนาะ เดี๋ยวจะทำการแล้วเนาะ เปิดแก๊สเลย คั่วเครื่อง เอาต้องพัดเครื่องแกงให้มันหอมๆแล้วก็เอากบลงมาพัดเนาะ ใส่เขาก็เอากบ ลงไปในน้ำมัน เราต้องไอ้นี่ให้มันให้เลือดมันบ่มีเลือด แกงตรงฝนตอนฝนตกนี่มันต้องล้ำต้องเหมาะเด้อ เอากะใส่น้ำล้างครกลงไปเลย น้ำล้างครกแล้วก็เติมสักหน่อยเพราะเดี๋ยวเราต้องใส่ผัก เราให้กบมันเปื่อยเนาะ เดือดแล้วเราก็ ใส่พวกสุกยากก่อนเนาะ มะเขือ มีดอกเงี้ยวก็ใส่ดอกเงี้ยวเนาะไม่มีดอกเงี้ยวแกงแค นี่นะคะเราก็ตักฟอง ข้าวออก ไว้ก่อน วันนี้สุกเราก็เอาผักลง เดือดแล้วเจ้าเดือดสะปุสะปุ่นเขาก็ใส่ผักลงไปเลย มีผักอย่างก็ใส่เนาะแกงแค่บ่จำกัดเจ้าว่าจะใส่อย่างห้อง นี่ใส่หยอดผักไอ้นี่นะ ผักไอ้ มะฮอยนี่นะ เป็นห้องมะฮอยเนาะตั้งเหนือเนาะ ตั้งเพศปกห้องยอดมะระ ใส่ลงไป จบแล้วทีนี้ก็ไปกินได้เลย เดือดแล้วสุกแล้วเปื่อยแล้วนะเจ้าเขาก็ที่นี่เขาก็ใส่ข้าวคั่วเนาะ ไม่ต้องใส่หลาย มันจะแค้น ให้มันหอมข้าวคั่วนี่นะใส่แกงกบมันจึงล้ำ สวยมากข้าวคั่วนะเจ้า เสียดายบ่มีมะแขวนเนาะ นี่สูตรเมืองน่านเด้อเจ้าเด้อ สุกแล้วเขาก็ใส่ผักเลยเจ้า เนี่ยหอมเลยนะผักชีลาว ใบแค ใบมะกรูด แกงแคจะอีมันตั้งล้ำเด้อแกงหน้าฝน เนี่ยเจ้าน่ากินก็ ลองไปแยกกันพอเด้อ แกงแคกบนะเจ้าเด้อ ใครบอกกินก็บ่ต้องนั่นเด้อเจ้าเด้อ ปิดแก๊สเลยแกงเต่าห่านนี่หิงล้ำเด้อ นี่เขาก็ตักเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ โอ้ย เอาเต๊อะ ว่าจะลำบ่ลำ แกงแคนี่นะ เหมาะ ขมอำลำหน่อย ไป เฮาไปกิ๋นกั๋นเลยเจ้า แกงแคกบ ฮ้อน เอ้ย ฝนพรมพรมพรำพรำอยู่นี่